ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมผมจะมารีวิวนาฬิกา Rolex นะครับ Rolex วินเทจตัวนึงนะครับ วินเทจยุค ห้าสิบ ยุค หกสิบ นะครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ซึ่งอยู่ต่อหน้าผมแล้วนะครับผมตัวนี้มีชื่อรหัสว่า หกสี่สี่สี่ นะสี่สี่นะครับผม สี่สามตัวนะครับ หกสี่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผม เขาเรียกว่า Rolex Precision นะครับผม สายก็จะเป็นสายเหล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สายเหล็กนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สายเหล็กนะครับของ Rolex นะครับ ซึ่งสมัยนั้นเรียกได้ว่าเป็นไซส์ boy size นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นระบบไขลานนะครับ ไม่ได้เป็นระบบ auto นะครับ เป็นระบบไขลานนะครับ เม็ดมะยมก็ประมาณนี้นะครับผม สายบานพับก็ประมาณนี้นะครับ อืม เป็น Rolex Vintage นะครับ แต่อันนี้เป็นคือเป็นหน้าไปทำใหม่แล้วนะครับผม เวลาจะ ขันก็คือแบบนี้นะครับ ต้องดึงก่อนนะครับ แล้วก็ต้อง ชักครั้งหนึ่งนะครับ ถึง อันนี้เป็นการตั้งค่าเวลานะครับผม ประมาณนี้นะครับ เวลาจะ ขันก็คือประมาณนี้นะครับ ต้องต้องดึงดึงก่อนนะครับผม แล้วก็ถึงจะ ขันได้นะครับผม เห็นไหมครับ เสียง ดัง smooth มากเลยนะครับผม ขันเต็มลานแก้วก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ ครั้งนะครับผม อยู่ได้สองวันนะครับ พอเสร็จ ร้านก็ ดึงเข้านะครับผม แล้วก็หมุนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น Rolex Vintage นะครับ ยุค ห้าสิบ นะครับผม ตัวเดินก็ประมาณเป็นหูดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตัวเรือนก็ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบเอ็ด นะครับผม สามสิบ นะครับ ส่วนลักทูลักก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับผม ความหนาของตัวเรือนก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นะครับผม ทีนี้เราลองมาดูตัวเรือนพร้อมกับเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่ นะครับผม น้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสองกรัมนะครับ ทีนี้เราลองมาขึ้นข้อดูกันนะครับว่าจะเป็น ลักษณะ ประมาณไหนนะครับสักครู่นะครับ เวลาขึ้นข้อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมผมมีสายหนังนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับเวลาเปลี่ยนเป็นสายหนังจะเป็นลักษณะไหนนะครับผม สักครู่นะครับ สายหนังก็ประมาณนี้นะครับผม สายหนังนะครับเดี๋ยวผมขอลองขึ้นข้อกันก่อนนะครับผมว่าจะเป็นออกว่าจะออกมาเป็น ลักษณะไหนนะครับสักครู่นะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับผมสายหนังนะครับ อืม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ